วันนี้เป็นวันครบรอบ 76 ปีของเหตุการณ์โศกนาฏกรรม 28 กุมภาพันธ์ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินและนายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินร่วมพิธีไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินมอบเกียรติบัตรให้กับลูกชายของเหยื่อซูสุยมู่ ด้านผู้ว่าการนครไถหนานหวงเหวยเจ๋อกล่าวว่าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นวันแห่งความทุกข์ทรมานของชาวไต้หวัน และเป็นบทเรียนที่ควรจดจำ ย้ำเตือนให้ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยและเสรีภาพที่ได้รับมาอย่างยากลำบาก องค์กรภาคประชาชนจัดขบวนพาเหรดเดินขบวนรำลึกไปเทียนหมาช้าฝาง สถานที่เกิดเหตุ วางดอกไม้ที่อนุสาวรีย์ จากนั้นเดินต่อไปที่สภาบริหาร ไว้อาลัยจุดที่เคยมีประชาชนประมาณ 400-500 คน เดินขบวนมาจากสถานีรถไฟ ก่อนถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยิงเสียชีวิตเมื่อ 76 ปีที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Wall Street Journal รายงานว่าสหรัฐวางแผนที่จะส่งทหารมาประจำการในไต้หวันเพิ่มอีก 100-200 นาย จากเดิมเมื่อปีที่แล้วที่ 30 นาย เพิ่มมากขึ้น 4 เท่า เพื่อช่วยในการฝึกและรับมือกับภัยคุกคามจากจีน
Relationship with Taiwan remains aligned against the current threat posed by the People's Republic of China and consistent with our One China policy. That has not changed.
事实上，我们跟美方有很多的交流，不限于这个单一方面的事情，我要彻底了解了才能做说明。
หลังสงครามรัสเซียยูเครน สหรัฐได้เพิ่มกลยุทธ์ในการป้องกันเพื่อปกป้องไต้หวัน ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนี บลิงเคนยังกล่าวว่าหากจีนรุกรานไต้หวันจะส่งผลกระทบร้ายแรง
If there were a crisis in Taiwan as a result of China's aggression in some fashion, that would have, I think, disastrous consequences for the world economy and for countries around the world. And that's a message, too, that Beijing is hearing increasingly.
สหรัฐชี้ว่าปัญหาความขัดแย้งในช่องแคบไต้หวันไม่ใช่กิจการภายในอย่างที่จีนกล่าวอ้าง แต่เป็นปัญหาระดับโลก ปัจจุบันปัจจัยที่ทำให้ทุกประเทศสามัคคีกันไม่ใช่แค่การสนับสนุนยูเครนเท่านั้น แต่ยังจำเป็นต้องปกป้องไต้หวันต่อภัยคุกคามจากจีนด้วย กระทรวงกลาโหมประกาศแก้ไขกฎหมายเตรียมความพร้อมระดมพลป้องกันประเทศ กระทรวงศึกษาธิการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อหารือแผนรวบรวมรายชื่อเยาวชนที่มีอายุเกิน 16 ปีโดยไม่จำกัดเพศ ตามแผนการรวบรวมรายชื่อเยาวชนที่มีอายุเกิน 16 ปีโดยไม่จำกัดเพศเพื่อจัดตั้งหน่วยยุวชนทหาร ซึ่งอาจเข้าร่วมสู้รบในช่วงสงคราม เยาวชนจะได้รับการฝึกอบรมขั้นพื้นฐาน 8 ชั่วโมงต่อเนื่อง 2 ครั้งต่อปี เพื่อฝึกฝนความสามารถในการปกป้องชุมชนและการป้องกันตนเอง ทันทีที่มีข่าวนี้ออกไป กลุ่มผู้ปกครองและครูบางส่วนเชื่อว่าการปลูกฝังจิตสำนึกรักชาติเป็นเรื่องที่ดี แต่รัฐบาลควรอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้ มิฉะนั้นอาจสร้างความตื่นตระหนกได้
他们好像都还没有经过这一方面的所谓相关的训练，如果就要上战场，那是不是有一点点冒险？
กฎหมายในปัจจุบันกำหนดให้หน่วยงานต่างๆ สามารถดำเนินการและวางแผนสำหรับการระดมกำลังคน ทรัพยากรและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการทำสำรวจและวางแผนตลอดจนจัดซ้อมรบ เพื่อเตรียมความพร้อมในยามสงคราม ซึ่งทั้งหมดนี้ให้ใช้เฉพาะช่วงการฝึกระดมพลเท่านั้น จึงไม่กระทบต่อเสรีภาพของประชาชน ในระหว่างการประกาศใช้ร่างแก้ไข ก็จะนำความคิดเห็นของทุกฝ่ายมาประกอบการพิจารณา ปัจจุบันร้านอาหารหลายแห่งใช้หุ่นยนต์เพื่อส่งอาหาร แต่สถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมไต้หวันได้สร้าง QBot 1 ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ส่งอาหารตัวแรกในไต้หวัน สามารถให้บริการจัดส่งอาหารบนท้องถนนได้ จะเริ่มดำเนินการทดลองในเดือนมีนาคมนี้ ในพื้นที่เกาสงซอฟต์แวร์พาร์ค ความก้าวหน้าของหุ่นยนต์ QBot 1 สามารถขึ้นลิฟต์ไปส่งอาหารได้เอง โดยอาศัยเทคโนโลยี 5G ไม่ว่าจะเลี้ยวหรือขึ้นลงก็ไม่ใช่เรื่องยาก หลบหลีกเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง คาดว่าในอนาคตหุ่นยนต์จะสามารถแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานได้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีพัฒนาหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์ สถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมชี้ว่าปัจจุบันมีการใช้หุ่นยนต์ AMR ในการขนส่งสินค้า ในอนาคตคาดว่าจะใช้ในสถานพยาบาลและอุตสาหกรรมอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน